สวัสดีค่ะ ครูทิพย์สิพามาปลูกผักสะระแหน่อีกครั้งเด้อค่ะเด้อ บ่ลดละความพยายามหรอกค่ะ ตายได้ตายไป ตายแล้วก็ปลูกใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันแม่ค่ะ หยุดหนึ่งวัน ครูทิพย์ก็เลยไปซื้อต้นมะลิมาปลูก พร้อมกับทุเรียนต้นหนึ่ง มะลิสามต้น และก็ไปพ้อผักสะระแหน่ค่ะ เจ้าของร้านเพิ่นว่ามันบ่งาม เพิ่นเลยขายให้ถุงละสิบบาทนะคะ แถมอีกถุงหนึ่ง ครูทิพย์ก็เลยมาจัดการย้ายลงในกระถางแล้วสิห้อยไว้นะคะ จะเฮ็ดเชือกห้อยไว้ เอาปรับกล้องจักหน่อยเนาะค่ะ ให้ ให้ต่ำลง ให้แนมเห็นกรรมวิธี <laughs> วิธีการปลูกของครูทิพย์เนาะค่ะ ครูทิพย์มีกระถางค่ะ นี่กระถาง กระถางเก่านะคะ เก็บไว้เรื่อยๆ ยามซื้อต้นไม้ที่มีกระถางแยกลงกระถางใหญ่ กระถางน้อยก็เก็บไว้เนาะค่ะ และเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบจักหน่อยเด้อค่ะ แต่ถุงพลาสติก เพราะว่าถุงที่ครูทิพย์เฮ็ดนี่ ข้างล่างจะเป็นปุ๋ยหมักที่ครูทิพย์ทำไว้นะคะ หมักใบไม้ใบหญ้า วัชพืชต่างๆ เศษอาหารนะคะ มูลสัตว์ค่ะ นี่ แล้วก็มี เบิ่งไกลๆเนาะค่ะ แล้วก็มีกากมะพร้าวนะคะ ครูทิพย์ซื้อมามื้อนี้ถุงหนึ่ง ซื้อปุ๋ยปลูกทุเรียนล่ะค่ะ แล้วก็ขอแถมเป็นถุงกากมะพร้าวถุงหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนใส่กะละมัง เนี่ย เอากะละมังสีชมพูมาใส่เลย เปลี่ยนออกค่ะ จะได้เห็นชัดเจน แล้วก็สร้างเสียงมันดังกรอบแกรบเนาะค่ะ ช่วงนี้จะได้ปุ๋ยหมักปลูกต้นไม้ดีค่ะ ที่กองทับถมกันไว้หลายๆนั่นเพิ่นเน่าเปื่อยยุ่ยผสมกัน อุ้ยแต่อ่อนซ้อนค่ะ แต่บ่ฮู้ว่า นี่ค่ะ ถุงละสามสิบห้าบาท แต่ว่าเพิ่นแถมฟรีเนาะค่ะ ช่วงเบิดหน้าฝนนี่สิเริ่มปลูกต้นไม้ต้นไหลลงในดินน่ะ สิ สิรอดตายหรือสิเป็นจั่งใด หอยทากก็ยังหลายคือเก่าค่ะ อันที่เปลี่ยนมาปลูกในครัวอีกเหตุผลหนึ่งก็คือป้องกันบ่ให้หอยทากเข้ามา แต่ก็มีเข้ามาอยู่นะคะ ยามมื้อเช้าครูทิพย์มาเปิดประตูปิดไฟนี่ก็จะจอบเบิ่งค่ะ ถ้าพอรดน้ำแนวเห็นก็ดึงหยิบออกหยิบออกเนาะค่ะ เพราะว่าที่ตรงข้ามนั้นจะเป็นที่ว่างนะคะ เป็น กอหญ้ากอยูตอนนี้เจ้าของที่เพิ่นมาปลูกต้นมะม่วง ต้นไม้ต้นไหลอยู่ค่ะ เพิ่นก็เที่ยวมาหดมาตัดหญ้าอยู่ ครูทิพย์ก็สิคลุกเคล้ากากบักพร้าว มีแต่เอิ้นกากบักพร้าวที่จริงต้องอ่านว่า เอิ้นว่า เปลือก เปลือกมะพร้าวเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เอามาโคเล่โคเล่กัน เขาเจ้าขายถุงละ สามสิบห้าบาทนะคะ มันจะเฮ็ดให้รากต้นไม้ต้นไหลแทงดินได้ง่ายเนาะค่ะ แล้วก็บ่เฮ็ดให้เนื้อดินแน่นเกินไป อีกอย่างมันก็เก็บน้ำ เก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ดนนะคะ นี่ค่ะครูทิพย์จะใส่กรรไกรกรีดกรีดกรีดไว้รอบๆนี่นะคะ กรีดลงไว้ ที่จริงตัวนี้ก็กรีดไว้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าปลูกไปก่อนอันสามกระถางเนาะค่ะ ตัดสินใจเฮ็ดวิดีโอก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอากรรไกรกรีดกรีดกรีดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จั่งฉีกเลาะลง ครูทิพย์จะเอาถุงรองก้นไว้นะคะ เพราะว่าตะห้อยไว้ข้างในนี่ บ่อยากให้น้ำมันไหลลงแรงเนาะค่ะ เพราะว่าใส่หอยไว้บ่ได้วางมีถาดรอง ก็เลยจะเอาถุงนี่ค่ะ พับเก็บไว้ทางใต้นะคะ ให้น้ำซึมออกเทื่อละหน่อยเอานะคะ พับเก็บไว้อย่างนี้เลย สูตรใครไม่รู้ สูตรครูทิพย์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรูเนาะ น้ำมันสิร่วงหลาย เป็นแกลบนะคะ กับความเบากับเบาอยู่แล้วนะคะ จะบ่ดูดซึมซับเก็บน้ำ ก็จะเพิ่มพวกปุ๋ยหมักและก็เปลือกมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี่ลงไปเนาะค่ะ ลงไปตรงนี้ ได้ทั้งหมดหกกระถางนะคะ อัดเข้าไป นี่ค่ะ พอแน่นพอดีค่ะ แน่นพอดีกะ ฐานได้บวมๆแน่ อันนี้เป็นใบใหม่ค่ะ ยัดมันลงไป ถ้ามองได้บวมๆแน่ก็เสริมเข้าไปอีกค่ะ เสริมเข้าไป เป็นตลอดอีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าไม่รอดก็ไม่เป็นไร หามาปลูกใหม่ ใจมักเนาะ หนึ่งเอาความงาม สอง มีความฝันว่าอยากให้เป็นสวนครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่ามันก็ต่อสู้กับแอร์ปั่นไอร้อนออกมาเนาะ แล้วแดดจ้าแรงค่ะ ตรงนี้แดดแรง จั่งว่าครูทิพย์ก็เลยสามารถ สามารถปลูกต้นไม้ในร่มได้ เพราะว่ามันรับแสงดีมากค่ะด้านนี้ แต่ว่าดีมากเกินไป ผักก็ลวกตายคือกันนะคะ เมื่อยนั่งก่อน เมื่อยนั่งยองๆนะ ค่ะ กระถางต่อไป ก็ฉีกถุงออกคือเก่านี่ล่ะค่ะ ฉีกถุงออก แล้วก็ยกพับถุงพลาสติกใส่ก้นไว้ ติดก้นไว้นะคะ หรืออยากลองเอาออกเบิ่งอยู่ แต่ว่าก็จะลองวิธีนี้ หรือเอาออก แต่เอาออกก็ต้องเอาหาแนวมารองก้นกระถาง เพราะกระถางมันรูใหญ่ เวลารดน้ำ เอาลองเลยดีกว่าเนาะ ก็ถือว่าถ้าครั้งนี้รอดก็คือสูตรของครูทิพย์ก็จะได้ผลคือ เทคนิคใหม่ก็คือ พับถุงดำรองก้นกระถาง <laughs> เสริมแร่ธาตุด้วยปุ๋ยหมัก และก็เปลือกมะพร้าว เสริมกันเข้าไป กระถางบ่หนักเด้อค่ะ จะค่อนข้างเบา เพราะว่ามากับเขาก็เป็นแกลบอยู่แล้วนะคะ ครูทิพย์ก็มาเอาแค่ปุ๋ยหมักซึ่งมีความเบานะคะ เพราะมันเป็นเศษใบไม้ใบไหลทับถม แล้วบ่ได้เอาเฉพาะปุ๋ยหมัก ครูทิพย์เอากากเปลือกบักพร้าวใส่อีกนะคะ ก็เฮ็ดให้กระถางเต็มแน่นไว แต่ว่าน้ำหนักเบานะคะ เสร็จแล้ว เหลือถุงสุดท้าย ขอจัดระเบียบก่อน เนี่ย เหลือกระถางสุดท้ายนะคะ ทำเหมือนเดิม ฉีกถุงลงไป เห็นฉีกง่ายๆเพราะครูทิพย์ตัดไว้ก่อนแล้วเนาะค่ะ ตัดไว้ก่อนที่จะทำวิดีโอ พอทำไปเอ๊ะ มันน่าจะทำเป็นวิดีโอได้ มันไม่ใช่ธรรมดานะ เราก็เอาเวลาว่าง ปลูกสะระแหน่ วันแม่แห่งชาติจั่งซี้ เมื่อกี้ได้ตัดออกไปพักนึงเนาะค่ะ ได้หยุดเบรกไว้ เพราะว่าลูกชายกับเพื่อนนะคะ ซึ่งครูทิพย์ก็ถือว่าเพื่อนของลูกชายก็คือลูกของครูทิพย์นะ เพิ่นมาขอไหว้วันแม่ค่ะ ไหว้เสร็จแม่ก็บันทึกวิดีโอต่อนะคะ เสร็จอีกแล้วหนึ่งกระถาง สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ ส่วนที่ครูทิพย์เหลือไว้หลายๆครูทิพย์ก็จะเก็บใส่กะละมังสีชมพูของครูทิพย์ไว้นี่แหละค่ะ เพื่อว่าจะมีต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้มา หรือมีกระถางครูทิพย์จะได้แยกต้นไม้อยู่หน้าบ้านค่ะ ปลูกไว้ตรงระเบียงเย็นใจนะ มีหลายต้นจะต้องได้ไปแบ่งแล้ว เพิ่นงามแฮงค่ะ โดยเฉพาะ ออมเงิน ออมทอง ออมนาคนะคะ ครูทิพย์ชอบมากเลย อยู่ว่างๆผู้เดียว เอาลุงขึ้นที่นอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ครูทิพย์มานั่งเบิ่งต้นไม้อยู่หลังบ้าน เพราะว่าไปซื้อมาแล้วถ้าสิให้ข้ามคืนไป มื้ออื่นก็ไปทำงาน ก็เลยเฮ็ด นั่งเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ว่าเอ้า ไปเอาวิดีโอ ไปเอาวิดีโอมาบันทึกไว้ก่อนนะว่าซั้น ก็เลยได้เฮ็ดเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมครูทิพย์นะคะ พวกนี้ค่ะ ครูทิพย์สิเก็บไว้ใส่ในโอกาสต่อไปเนาะ ไม่สิ้นสุดหรอกค่ะ จักหน่อยบ้านก็สิรกอึ้งตึง ข้อสำคัญนี่นะ หอยทาก ผู้ใดรู้วิธีกำจัดหอยทาก บอกแหน่เด้อ ตอนบางท่านก็เห็นเพิ่นปูพื้นซีเมนต์ ครูทิพย์ลองเอามาไว้ในระเบียงเย็นใจตอนนี้ก็ปลอดภัยอยู่ค่ะ บ่ทันได้เห็นตามเข้ามา ก็โปรดติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตครูทิพย์ก็ได้เนาะค่ะ วันแม่แห่งชาติเป็นวันที่ทุกคนมีความสุข กับครอบครัวกับลูกกับหลานเนาะ ครูทิพย์ก็มีคือกันค่ะ ลูกชายอยู่นำอยู่ ลูกสาวที่อยู่ไกลก็ส่งของขวัญ อวยพรวันแม่แม่นะคะ ลูกสาวหล้าก็ส่งเงินมาให้แม่ กินข้าวเที่ยงเบิ่งหนังเพิ่นว่า แม่บ่ไปแล้วเบิ่งหนัง สวยไหมคะ ได้แล้วหกกระถางอย่างดี ครูทิพย์สิร้อยเชือกค่ะ ร้อยเชือกแล้วก็ห้อยประดับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งเด้อค่ะ แต่สิบ่มาร้อยให้เห็นดอกค่ะ เดี๋ยวเสร็จสิ้นก็จะถ่ายให้ดู ตัดตอนไปเนาะ สะระแหน่บ้านเรา สะระแหน่ตัวนี้ถ้ามันรอดตายนี่ ใส่กับข้าวหอมแซ่บนะคะ เป็นสะระแหน่พื้นบ้านเนาะค่ะ ใบน้อยใบมน ถ้าใบใหญ่ดำดำก้านกำนะคะ ครูทิพย์บ่มัก ตัวนี้หอมดีค่ะ บ้านครูทิพย์เอิ้นผักสะเทียนเด้อค่ะเด้อ ผักสะระแหน่ ผักสะเทียนบ้านนาหมอม้าเรียกนะคะ เรียกผักสะระแหน่ ว่าผักสะเทียน เนี่ย อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตครูทิพย์อยู่อย่างนี้แหละ พอร้อยเชือกเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็มาห้อยตรงโตนจั่งเต้นไว้จั่งซี้นะคะ เป็นตาออนซอนนำครูทิพย์บ่ กระถางตัวนี้ค่อนข้างสูงเนาะค่ะ คุณครูทิพย์กำลังกาผักกาดนะคะ ผักกาดพันธุ์นั้นพันธุ์นี้นะคะ สองสามพันธุ์นี่ล่ะครูทิพย์กาไว้ หนาปึดเลยค่ะ บ่คือลืมคิดพ้อว่าเจ้าของใส่กระถางน้อยเนาะค่ะ แล้วหนาขึ้นแรงค่ะ ก็สิค่อยย้อนกินเอาเนาะ ถ้า ถ้าหอยทากบ่มารังควานก่อนค่ะ กลางคืนก็ยังต้องถ่ายวิดีโอให้ดูชอบค่ะ นี่นี่นี่ผักชีคิ้วครูทิพย์กำลัง กำลังแตกเบี้ยขึ้นมาแล้วค่ะ ผักชีลาวบ้านเรานะคะ อันนี้ก็มีผักกาดเล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามันเหลือว่าจักสิโปรยไปไสค่ะ โปรยไปทั่วกระถางทุกกระถางก็เลยเต็มไปด้วยผักกาดนะคะ จะมีอยู่กระถางหนึ่งที่เป็นพวกผักอีตูนะคะ อีตูกับโหระพา จักแม่นตัวใดค่ะ ทิพย์จำบ่ได้ รอให้เพิ่นใหญ่ก่อนจั่งสิรู้เนาะ อันนี้ก็ตัดไปกินแล้วก็ปล่อยให้ปลงใหม่นะคะ หัวหอม มันบ่งามครูทิพย์ตัดออกไป อันนี้หลังจากครูทิพย์ซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็เอาหากมันมาแทงเหน็บลงนี่กำลังแตกยอดค่ะ อันนี้ก็คือหัวหอมที่ขึ้นราแล้วไม่กินก็เอามาปลูกนะคะ ผักไทรนะคะ ตั้งใจสิให้เป็นผักไทรแคะนะคะ หรือให้เพิ่นขึ้นเฟื่อยไปนำนี่แหละค่ะ ข้างรั้วหม้องตากผ้านี่แหละ มื้ออื่นเช้าสงสัยสิเอาอันนี้ลงอยู่เด้อ มันสูงโพดแนมบ่เห็น เดี๋ยวสิต่อเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ จักเป็นผักกาดหรือเป็นอิหยังล่ะ อาจจะเป็นสลัดก็ได้ หรือจะเป็นคะน้า จำบ่ได้ค่ะ แต่ข้างล่างนี่เป็นผักกาดแน่นอนค่ะ ผักกาดขาว ค่ะ ช่วงเย็นๆค่ำๆมืดๆครูทิพย์ก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ มาดูกันค่ะว่าเมื่อคืนผ่านไปเป็นยังไง สวยไหมเอ่ย ครูทิพย์ย้ายบางอย่างลง ย้ายบางอย่างขึ้นนะคะ ให้เรียงลำดับอยู่ตรงนี้เพื่อว่าบ่ให้รับน้ำหนักมากเกินไป คานเหล็กเนาะค่ะ ก็เลยเอากะว่าให้ส่วนหนึ่งของกระถางนี่ ให้ตั้งอยู่ริมรั้วนะจักหน่อยนะคะ เพื่อให้มันก้ำกึ่งน้ำหนักกัน และก็เรียงสวยงามค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามครูทิพย์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายด้วยการหาอะไรทำเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ชีวิตของเราจะได้มีคุณค่า เวลาที่ผ่านไปแต่ละวันจะได้มีความรู้สึกว่ามันมีความหมายกับเราค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย See you next time มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ